สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาทำขนมเทียนไส้หวาน ทำแบบง่ายๆ จะได้ขนมแบบหอมหวานอร่อยเหนียวนุ่มเลยนะคะ อยากรู้วิธีทำเป็นยังไง ไปดูกันเลย น่ากิน มาเริ่มเต็มในส่วนของมะพร้าวขูดขาว น้ำตาลมะพร้าว เกลือป่น และน้ำสะอาดค่ะ โดยเอาน้ำตาลมะพร้าวใส่กระทะไว้ ตามด้วยเกลือป่น และน้ำสะอาดค่ะ ตั้งไฟคนๆเล็กน้อยให้น้ำตาลละลายเลย พอน้ำตาลละลายหมดจะปล่อยให้น้ำตาลเดือดเลยนะคะ พอน้ำตาลละลายเดือดๆแล้ว จะใส่มะพร้าวขูดขาวลงไปค่ะ และผัดผัดให้โดนน้ำตาลทั่วๆเลย พอเข้ากันดีแล้วจะผัดผัดต่อให้น้ำตาลแห้งสักหน่อยค่ะ ได้แล้วปิดไฟพักไว้ให้เย็นเลย จากนั้นจะมาเตรียมต่อในส่วนของแป้งข้าวเหนียว น้ำกะทิ สีผสมอาหารสีชมพู น้ำตาลทราย และน้ำสะอาดค่ะ โดยเอาแป้งข้าวเหนียวเทใส่อ่างผสมไว้ ตามด้วยน้ำตาลทราย ผสมให้เข้ากันสักหน่อยค่ะ ตามด้วยน้ำกะทิ นวดนวดผสมให้เข้ากันเลย ในส่วนของน้ำสะอาดจะใส่ประมาณครึ่งหนึ่งก่อนค่ะ และนวดนวดให้เข้ากันเลย พอนวดนวดมาสักพักสัมผัสได้ว่าน้ำตาลละลายหมดก็ใช้ได้เลยค่ะ เติมน้ำสะอาดที่เหลือลงไปให้หมดเลยนะคะ และนวดผสมให้เข้ากันเลยค่ะ พอเข้ากันดีไม่มีเม็ดแป้งแล้วก็ใช้ได้เลยนะคะ แล้วก็จะแบ่งแป้งมาส่วนหนึ่งผสมสีผสมอาหารสีชมพูค่ะ คนๆให้เข้ากันเลย ของกวางได้ประมาณนี้นะคะ ระหว่างนี้มาปั้นไส้ขนมกันค่ะ โดยหยิบมาก้อนหนึ่ง นวดนวดคลึงคลึงให้เป็นก้อนกลม ลูกไม่ต้องใหญ่มากนะคะ ลองวางในพิมพ์ขนมดูได้ค่ะ ประมาณนี้ ทั้งหมดของกวางจะได้แบบนี้เลยค่ะ วันนี้จะใช้เป็นพิมพ์ซิลิโคนขนาด 5 เซนแบบนี้ ทาน้ำมันพืชที่พิมพ์ให้ทั่วๆเลย ได้แล้วตักแป้งมาใส่พิมพ์นิดนึงก่อนค่ะ วันนี้ของกวางจะทำ2สีนะคะ เป็นสีขาวกับสีชมพู และเอาไส้ขนมมาวางเลย และจะตักแป้งสีหยอดตามสีที่หยอดไปชั้นแรกค่ะ ได้แล้วยกขึ้นนึ่งบนน้ำเดือดเลย จะใช้เป็นไฟแรงนึ่งที่ 25 นาทีค่ะ ครบเวลาเปิดมาจะได้แบบนี้เลย ยกลงจากเตาพักไว้ให้เย็นเลยนะคะ ของกวางทั้งหมดจะทำได้ 49 ชิ้นค่ะ ขนมเย็นสนิทแล้วแกะออกจากพิมพ์ได้เลยค่ะ ค่อยๆดึงรอบๆก่อนนะคะ ค่อยๆดึงวนๆไปเรื่อยๆเลยค่ะ ขนมสูตรนี้จะหอมหวานอร่อยนุ่มนิ่มเลย พร้อมเสิร์ฟเลยนะคะ เดี๋ยวตัดขนมให้ดูค่ะ น่ากิน ยังไงเพื่อนๆลองไปทำกันดูได้นะคะ ขอขอบคุณทุกๆการรับชมค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย